เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej รักเริ่มต้นที่ฟัง
ทีนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์เจอคนไข้ที่ที่มาปรึกษาในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อ๋อ ก็เจอได้บ่อยเลยค่ะ เรื่องกลั้นปัสสาวะเท่าที่เจอนะคะ แต่ส่วนใหญ่บางคนก็คือจะมาช้าแล้ว แล้วก็มาด้วยเรื่องติดเชื้อปัสสาวะแล้วค่ะ
อืม
การปัสสาวะที่ผิดปกติในที่นี้หมายถึงในลักษณะไหนบ้างคะอาจารย์
อืม
เช่นก็ยังมีฉี่รดที่นอนอยู่ หรือว่าอาจจะเคยกลั้นได้แล้ว
อืม
กลางคืนแห้ง แห้งมาตลอดแล้ว แล้วอยู่ดีๆก็คือกลับมามีปัสสาวะรดที่นอนใหม่ใหม่ค่ะ
อือฮึ
เราก็ต้องอาจจะต้องมาตรวจอีกทีนึงว่าเกิดจากอะไร มีสาเหตุอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นหรือเปล่า
อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับขิมและ
สวัสดีค่ะพลอยมลิกมาศค่ะ
ค่ะกับอีกครั้งนะคะกับรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เป็นปัญหาของชาวกรุงนะขิมว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่ากรุงเทพรถติดมาก
ใช่ค่ะเป็นปัญหาที่คิดว่าน่าจะเจอทุกบ้านไม่ใช่เฉพาะเด็กด้วยเนาะ
จน อืมใช่บางบ้านเขาบอกว่าลูกเขาโตในรถเลยอะค่ะ
อืม อืมกินนอนและ
กินนอนอยู่ในรถทำการบ้านอยู่เออใช่รวมถึงขับถ่ายด้วยน่ากลัวมากนะคะ
ขับถ่าย ค่ะ
บ้านพี่พลอยมีปัญหาอย่างนี้บ้างไหมคะ
บ้านพี่ต้องพกบอกเลยค่ะต้องพกคอมฟอร์ตร้อยให้ลูกเอาไว้ในรถค่ะสำหรับเรื่องปัสสาวะนะคะ
อ๋อเหรอ อือฮึ
เพราะว่าบางทีมันฉุกเฉิน
แล้วได้ใช้บ่อยไหมคะ
โอ้โหใช้ตลอดไม่อยากจะบอกพกเข้าโรงหนัง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
พกไปต่างประเทศแล้วพกไปทุกที่
<chuckles> อ๋อเหรออ๋อมี
ค่ะ
toilet แบบว่าไปทุกที่เลย
ใช่อืม
อ๋อแต่บ้านขิมลูกโตแล้วอะลูกก็ไม่อยากจะใช้อย่างนี้แล้วล่ะเขาไม่ค่อยอยากจะเปิดในที่สาธารณะเอาเนาะเขาก็จะก็จะบอกเขาก่อนว่าแบบเรากำลังจะออกจากบ้านไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะลูกเดี๋ยวอาจจะรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมค่ะ
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็มีแบบวันนี้มีขวดน้ำในรถไหมแม่ต้องรีบกินน้ำให้หมด
อืม ทำมาแล้วถูกทำมาแล้ว
เพราะลูกจะเปลี่ยนมาเป็นห้องน้ำในรถได้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมผู้ชายก็ง่ายหน่อยผู้หญิงอาจจะลำบากนิดนึง
ใช่ของเราอาจจะง่ายเนาะเพราะเราผู้ชายทั้งคู่แต่ว่าบ้านผู้หญิงบางทียังสงสัยเลยแล้วเขาทำยังไง
อ่า ใช่ ค่ะอืม
ของคิมนี่เหมือนกันล่าสุดที่ที่ไปต่างประเทศก็ไม่คิดว่าเขาจะเข้าไปนั่งรถสามล้อใช่ไหมคะแล้วก็ปั่นขึ้นไปบนเขาปวดปัสสาวะ
อือฮึ อืม
พี่มาทำไงอะมีเอเวียงอยู่ขวดหนึ่งมีน้ำบอกโอเคงั้นคุณแม่ทานให้หมด
อ่าฮะ อืม
อืมฉุกเฉิน
ใช่แล้วเดี๋ยวสักพักคุณแม่ปวดฉี่เองยุ่งเลยนะเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะมาชวนเอ่อเชิญคุณหมอมาคุยเรื่องนี้กันเรื่องการปวดปัสสาวะการเทรนการเข้าห้องน้ำรวมถึงถ้าเด็กอั้นฉี่มันจะมีโทษอะไรยังไงนะคะเพราะว่าเอ่อเราก็เห็นว่ามันเป็นปัญหาที่มีในเด็กๆทุกบ้านแหละ
ค่ะ ปัญหาร่วมสมัย
ใช่ใช่
สำหรับยุคนี้เนาะอืม
ค่ะสำหรับคนเมืองใหญ่ค่ะงั้นวันนี้เรามาเจอกับคุณหมอกันเลยดีกว่านะคะเป็นคุณหมอ ผู้หญิงด้วย แต่ว่าจะสามารถอธิบายถึงได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
อ่า ค่ะ ดีเลยกำลังอยากคุยเรื่องนี้เลยค่ะอืม
นะคะ ชื่อคุณหมอเพียวค่ะ แพทย์หญิงสุภัจรี จันทร์วิทันนะคะ กุมารแพทย์โรคไตและทางเดินปัสสาวะ โรงพยาบาลเด็ก Samitivej สุขุมวิทค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
หมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอเพียวค่ะ ก็อย่างที่ขิม เอ่อ กับพลอยเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะอาจารย์ เรื่องว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาเหมือนปัญหาอัดอั้นตันใจทำยังไงเมื่อลูกแบบว่าอั้นฉี่ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ เอ่อ ต้องบอกเลยว่าอย่างสมมติลูกพอลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเป็นปัญหาที่ยังเจออยู่ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยที่ปัญหาในกรุงเทพว่ารถติดมาก ถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านกับโรงเรียนเนี่ยอยู่ไกลกัน
อืม
ซึ่งอย่างที่ขิมบอกว่าเด็กบางคนแทบจะโตในรถเลยเนี่ย ปัญหาที่เราจะเจอพ่อแม่เจอบ่อยอย่างแรกเลยคือเรื่องของการกลั้นปัสสาวะใช่ไหมคะขิมอืม
อือฮึ
ทีนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์เจอคนไข้ที่ ที่มาปรึกษาในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อ๋อ ก็เจอได้บ่อยเลยค่ะ เรื่องกลั้นปัสสาวะเท่าที่เจอนะคะ แต่ส่วนใหญ่บางคนก็คือจะมาช้าแล้ว แล้วก็มาด้วยเรื่องติดเชื้อปัสสาวะแล้วค่ะ ค่ะ
อืมอือฮึ
อืม ติดเชื้อนี่คือเป็นไข้มาแล้วเหรอคะอาจารย์หรือว่าไงคะ
ทีนี้ อืม
ติดเชื้อมีทั้งไข้ แล้วก็มีทั้งที่ไม่มีไข้ ก็คือมีอาการเช่นปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะเบ่งค่ะ
อืม
ปัสสาวะไม่สุดเป็นต้นนะคะ หรือบางคนก็คือมีลักษณะฉี่ผิดปกติไป
อืม
เช่นฉี่เป็นตะกอนฉี่ขุ่น
อืม
ค่ะ
อืม อือฮึ งั้นเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้ด้วย เรื่องลักษณะของปัสสาวะเนาะแต่ก่อนหน้านั้นเราย้อนกลับไปก่อนค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าเด็กเนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยส่วนมากปัจจุบันเราก็ใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปกันเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่จะเลิกผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วเปลี่ยนมาเข้าห้องน้ำแบบผู้ใหญ่เนี่ยควรจะเริ่มที่อายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
ค่ะ ได้โดยทั่วไปคำแนะนำจะอายุประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีนะคะ แต่จริงๆเราจะเริ่มฝึกก่อนหรือหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเมินว่าลูกของเราพร้อมหรือยังค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวิธีประเมินว่าเขาพร้อมจริงๆก็มีเป็นแบ่งเป็นสามด้านนะคะ
ค่ะ
ด้านแรกก็คือความพร้อมด้านร่างกายค่ะ ก็คือเขาจะดูว่าเขาก็มีการทำงานของกล้ามเนื้อได้ดีเวลาเริ่มฝึก
อื
เช่นอะไรบ้าง ก็คือเขาเริ่มเริ่มเริ่มเดินได้คล่องนะคะ
มอือฮึ
สามารถไปห้องน้ำหรือกระโถนได้ แล้วก็สามารถทรงตัวบนกระโถนหรือชักโครกได้อย่างมั่นคง เริ่มใส่แล้วก็ถอดกางเกงได้แล้ว
อืมอือ
อืม
นอกจากนี้พวกกล้ามเนื้อปัสสาวะก็เริ่มทำงานได้ดีในการเก็บกักปัสสาวะค่ะ
ฮึ
ก็คือสังเกตอะไร เช่น คือพอเขาหลับตอนช่วงกลางวันตื่นมาผ้าอ้อมไม่เปียก แสดงว่าปัสสาวะมันก็มีการเริ่มห่างกันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
อืมอุ๊ย
ค่ะ
อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็แค่คิดว่าแบบ เราไม่ได้คิดว่าจะไปสัมพันธ์กับลักษณะของร่างกาย
อืม
นึกว่าเออเมื่อถึงอายุเท่านี้แล้วเขาก็ทำได้เองอะไรอย่างงี้ซะอีกค่ะ
ส่วนใหญ่นี่น่าจะเป็นในเด็กโตกว่าสองขวบไหมคะอาจารย์
อย่าง ส่วนใหญ่ก็ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีค่ะ แต่ประมาณ
อืม
สอง ปีเนี่ยก็คือเริ่มได้แล้วค่ะ
อืม
อืมค่ะ
อืม อันนั้นคือร่างกาย แล้วต่อมาล่ะคะ
ค่ะ ต่อมาก็คือด้านการสื่อสารค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเริ่มเข้าใจคำสั่งง่ายๆได้ สามารถสื่อสารบอกความต้องการจากปัสสาวะอุจจาระได้ เขาจะเริ่มเข้าใจคำว่าอึกับฉี่ หรือนอกจากคำพูดอาจจะมีท่าทางหรือว่าสีหน้าบอกเราว่าจะเข้าห้องน้ำ
อืม
อืม
ได้ นี่คือต้องเป็นความพร้อมด้าน
อืมใช่
สีหน้านี่ลูกคนเล็กบอก
ภาษาก่อน
เหรอ
คือรู้เลยจะมีหน้าอันหนึ่งหน้าที่แบบว่าหน้าเออหน้ากระอักกระอ่วนที่รู้แล้วว่าเออแน่ๆ
หน้าปวดอึ อ๋อ อืม
อืมแต่ว่า แต่ว่าพอต่างช่วงนี้เขาขวบเก้าเดือนใช่ไหมคะก็เริ่มเริ่ม train ให้นั่งในกระโถนละแต่ว่าก่อนหน้านี้จะยังไม่ยอมนั่งกระโถนจะมีสีหน้ากระอักกระอ่วนแต่เออในยืนเออในแพมเพิร์ส
อ๋อ
อื
อืม
ม อือฮึตอนขิมเด็ก
แล้วพอเห็น
ๆ ก็มีนะ
เป็นไหม
เวลาปวดฉี่ คือตอนนั้นไม่รู้ทำไมไม่บอก น่าจะบอกได้แล้วนะเพราะวิ่งได้กระโดดได้ก็ต้องน่าจะบอกได้แล้ว
ยังบอกไม่เป็นหรือเปล่า อืม
แต่คือใช้วิ วิ่งรอบตัว หมุนรอบตัวว่าแบบ เออ เหมือน เหมือนกลั้นไว้
อือฮึ
แล้วก็วิ่งรอบตัว
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
อะไร ที่บ้านก็จะรู้ว่าอ๋อ เนี่ยปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำเร็ว
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแล้วก็ด้านที่สามก็คือความพร้อมทางด้านจิตใจค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็จะเริ่มเห็นว่าเขาดูสนใจอยากจะเลียนแบบผู้ใหญ่ อาจจะเริ่มตามมาเข้า
อืม
อืม
ห้องน้ำ หรืออยากจะฝึกขับถ่ายด้วยตัวเอง เริ่มแบบไม่อยากใส่ผ้าอ้อม ไม่ชอบให้ฉี่หรืออึเลอะตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งถ้าอายุประมาณปีครึ่งถึงสองปีก็จะตรงกับพัฒนาการช่วงวัยนี้ค่ะ ที่เด็กเริ่มจะมีความต้องการเป็นตัวของตัวเองแล้ว
อือฮึ
ตอนนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็คือการเทรนก่อนจะเข้าโรงเรียนพอดีเลยใช่ไหมคะเวลาวัยนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ค่ะอาจารย์บางโรงเรียนนะคะเขาจะโดยเฉพาะคิดว่าโรงเรียนพวกนานาชาติอะเขาจะมีเลยนะว่าไม่ไม่รับเด็กที่ยังไม่เลิกผ้าอ้อม
อือฮึ ต้อง ต้อง
อ๋อ
อ่า
เลิก
ใช่
อัน
ก่อน
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นไฟบังคับว่าพ่อแม่ต้องเลิกให้
อืม
เขาจะประเมินพัฒนาการอะไรด้วยก่อนจะเข้าก็มีค่ะ
ได้ก่อน ใช่ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เขาก็จะเข้ากันตั้งแต่สักน่าจะให้ประมาณสักสามขวบมั้งที่ต้องให้เลิกได้ก็คืออยู่ในช่วงอายุประมาณนี้ไหมคะอาจารย์
อืม อืม
ใช่ค่ะ ก็ประมาณอายุ สามถึงสี่ ปีค่ะ แต่ว่าเด็กแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมของเด็ก แล้วก็การที่พ่อแม่มีความพร้อมแค่ไหนในการเทรนนะคะ ซึ่งพ่อแม่ผู้ฝึกเนี่ยเราก็ต้องมีความพร้อมนะคะ คือหนึ่งก็คือต้อง อ่า คอยมีเวลาให้เขาชวนเขาไปเข้าห้องน้ำไม่เร่งรีบค่ะ
อืมอือฮึ
คือถ้าบางวันทำบางวันไม่ทำมันก็อาจจะไม่สำเร็จได้ค่ะ
อืมไม่สม่ำเสมอใช่ไหมคะ
อ๋อมีความสม่ำเสมออืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราเริ่มฝึกเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ไม่เป็นไม่ควรเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เด็กเครียดค่ะ
อืม
ค่ะ
เช่นเป็นช่วงกำลังจะย้ายบ้าน หรือกำลังจะเข้า day care พอดี หรือว่ามีน้องใหม่
อืม อ่าจำได้
มันก็จะฝึกไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
คือเขาจะบอกว่าเหมือนเด็กอะต้องเจอกับหลายเรื่องสถานสถานการณ์ในชีวิตแค่มีน้องก็ต้องปรับตัวแล้วอย่าอย่า
อืม
ใช่
อืม
อย่าไปทำร้ายจิตใจด้วยการทิ้งผ้าอ้อมแล้วก็ให้
ค่ะ
เขาถดถอย
แบบ
เขาถดถอยอืม
เออใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งพวกนี้ก็มีส่วนกับการที่เราจะฝึกสำเร็จหรือไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือช่วงแรกของการฝึกเด็กก็อาจจะมีปฏิเสธห้องน้ำได้ค่ะ คืออาจจะต้องพักการฝึกไปสัก หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วเราค่อยมาเริ่มฝึกกันใหม่ เด็กก็จะเริ่มกลับมาเชื่อมั่นในตัวพ่อแม่ร่วมมือมากขึ้นค่ะ
อือฮึ อืม แปลว่าจริง ๆ แล้วมันใช้ระยะเวลาในการฝึกใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอบอกเริ่ม
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ปี แต่กว่าจะทำได้คือ
ค่ะ
สามสี่ ขวบ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ถ้าหลังจากเริ่มฝึกประมาณ สามถึงหก เดือนจะเริ่มทำได้ค่ะ แต่ถามว่าการควบคุมปัสสาวะให้ทั้งหมดกลางวันกลางคืนได้ดีเนี่ยก็คือต้องอายุประมาณช่วง สามถึงสี่ ปีค่ะ
อื
อาจารย์คะสามถึงหกเดือนในที่จะทำได้แต่เป็นสามถึงหกเดือนที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ
มมีช่วงเวลา
สม่ำเสมอด้วยใช่ค่ะ
เออไม่ใช่ว่าทำหนึ่งเดือนแล้วก็หายไป
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะคือเหมือนกับให้มันต่อเนื่องจนกระทั่งเขาเริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นกิจวัตรที่เขาต้องฝึกอืม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็จะฝึกควบคุมปัสสาวะหรืออุจจาระได้ก่อนคะ
อุจจาระได้ก่อนค่ะ
อืมอือฮึ
ก็ส่วนปัสสาวะ ก็จะได้ทีหลังนะคะ แต่ว่าก็จะไม่เกิน
ค่ะ
ห้า ปีค่ะ
ไม่เกิน ห้า ป
ค่ะ ถ้าเกิดีว่าหลัง ห้า ปียังมีการปัสสาวะที่ผิดปกติอยู่อาจจะต้องเข้ามาปรึกษาแพทย์ค่ะ
ค่ะอืม
การปัสสาวะที่ผิดปกติในที่นี้หมายถึงในลักษณะไหนบ้างคะอาจารย์
เช่นก็ยังมีฉี่รดที่นอนอยู่ หรือว่าอาจจะเคยกลั้นได้แล้ว
อืม
กลางคืนแห้ง แห้งมาตลอดแล้ว แล้วอยู่ดีๆก็คือกลับมามีปัสสาวะรดที่นอนใหม่ค่ะ
อือฮึ
เราก็ต้องอาจจะต้องมาตรวจอีกทีนึงว่าเกิดจากอะไร มีสาเหตุอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้น
อืม
หรือเปล่า ซึ่งเด็ก
อืม
ซึ่งมัน
บางคนอาจจะไม่ได้ผิดปกติ แต่เป็นจากความเครียดหรือมีอะไรใหม่ที่เป็นสเตรสใหม่ที่กำลังเข้ามาค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นจิตใจก็ได้ อะไรก็ได้ ใช่ไหมคะ อือฮึ แล้วคุณหมอมีวิธียังไงคะ ถ้าเกิดแบบอายุ ห้า ปีแล้วไม่สามารถควบคุมปัสสาวะได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างอื่นอย่างแรกก็ต้องมาประเมินก่อนว่าเขามีภาวะอะไรที่เป็นความเครียดหรือเป็น stress factor ในช่วงนี้หรือเปล่าที่เราแก้ไขได้
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตรวจทุกอย่างแล้วก็เป็นปกติแล้วหลัง ห้า ปียังมีอาการอยู่ มันก็จะมีทั้งการปรับเพิ่มควบคุมพฤติกรรมค่ะ ก็ก่อนนอนก็อาจจะลดการกินน้ำลงค่ะ
อืม อือฮึ
อืม
แล้วก็ให้เขาเข้าห้องน้ำเป็นเวลาตอนตั้ง ตั้งแต่ตอนในช่วงเวลากลางวันด้วย
อืม
ค่ะ
ถี่ขนาดไหนคะที่ควรจะเรียกเด็กเข้าห้องน้ำอะค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆก็ประมาณ อ่า สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อครั้งค่ะ
อื
แล้วก็เด็กทั่วไปถ้าถามว่าปกติปัสสาวะยังไงเนี่ย
ม
ก็คือไม่ควรน้อยกว่า สาม ครั้งต่อวันนะคะ แล้วก็ไม่มากกว่า
ค่ะ
แปด ครั้งต่อวันค่ะ
อืม
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ กลไกของอายุของเด็กด้วยนะคะ คือ คือถ้าคุณแม่เห็นว่าเด็กเล็กกับแรกเกิดถึง สาม เดือนเนี่ย ปัสสาวะกับอุจจาระมันจะแทบจะทุกชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราเข้าวัย
ค่ะ
อืม
หัดเดินมันจะลดลงค่ะ เจ็ดถึงแปดครั้งต่อวัน
อือฮึ
ห่างขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช่ค่ะ
อืม
พออายุ สี่ ขวบที่หมอบอกว่าเรื่องการควบคุมการขับถ่ายได้ดีขึ้นแล้ว อันนี้เราก็จะประมาณ สี่ถึงหก ครั้งต่อวัน แล้วก็ไม่น้อยกว่าตามค่าปกติที่หมอบอก
อือฮึ
ค่ะ
ผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยค่ะ
อืม
เฉลี่ยแล้วเข้าห้องน้ำ ความถี่ในการที่เราเข้าห้องน้ำต่อวันนี่มันพอๆกันหรือต่างกันไหมคะอาจารย์
จริงๆก็ถ้าเด็กโตแล้วพอๆกันเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของสารน้ำที่กินเข้าไปด้วยค่ะ
อืม
อือฮึ แล้วก่อน ก่อนนอนเนี่ยค่ะ เราไม่ควรจะดื่มน้ำเยอะ เป็นช่วงเวลานานเท่าไรอะคะ ก่อนนอนอะค่ะ?
ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
เว้น หนึ่งถึงสองชั่วโมงก่อนนอน
ใช่ค่ะ
อืม
อืม อือฮึ
แล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะ ปัญหาอย่างที่เราคุยกันตอนต้นเรื่องอั้นฉี่อะค่ะ เอ่อ อาจารย์เจอเคสเด็กๆอั้นฉี่เยอะบ้างไหมคะ ที่แบบอั้นฉี่แล้วทำให้เกิด เอ่อ โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่สบายตามมาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ที่หมอก็เจอได้บ่อยค่ะ ส่วนใหญ่ปัญหานี้มักจะเป็นเด็กที่เข้าโรงเรียนแล้วค่ะ ก็เกิดจากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่นบางคนก็ติดพันอยู่ กำลังดูทีวีอยู่ หรือว่า
ติดเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ติดเล่นค่ะหรือบางคนก็อยู่ในคลาสเรียนไม่กล้าขออนุญาตครูไปเข้าห้องน้ำ
อืม อ
อื
บางคนบอกว่า
ืม
ม
ห้องน้ำบรรยากาศสกปรกมีผีก็มีเหมือน
ไม่อยากเข้า
เออ
กัน
อืมอือฮึ
ซึ่งจะน่ากลัว ซึ่งบางทีบางทีพ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้สังเกตภาวะนี้ค่ะ
อืม
เราก็จะสังเกตได้จากหนึ่งคือเขาเข้าห้องเข้าห้องน้ำน้อยกว่าปกติ
ค่ะ
หรือว่าพยายามกั้นปัสสาวะกั้นปัสสาวะค่ะ คือท่าที่เด็กของกลุ่มที่กั้นปัสสาวะเนี่ยจะยืนไขว้ขากันแล้วก็หนีบเอาไว้
อา อะฮะอืม
บางคนกั้นจนเต็มที่เลย แล้วพอไปเข้าห้องน้ำก็จะมีเล็ดลาดออกมา
ไม่ทัน อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ใช่ไหมคะ อือฮึ
ทั้งผู้ชายผู้หญิง เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงท่าเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
เป็นทั้งสอง ค่ะ
อื
อื
โอเคกลับไปดู <chuckles>
มันจะมีอีกท่าหนึ่งคือท่าเป็นท่านั่งยองๆที่แบบดูพยายามเพื่อกั้นปัสสาวะ แต่ว่าเด็กกลุ่มนี้ที่คุณพ่อคุณแม่เห็นบางคนก็จะมาร่วมกับท้องผูกได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็กลั้นอุจจาระเหมือนกัน ก็เลยทำให้เขาท้องผูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บางคนก็มีอาการเหมือนกัน
อืม
อืม อือฮึ
แล้วอย่าง เอ่อ คือพอดีลูกเคยหาอาจารย์เรื่องท้องผูกใช่ไหมคะ อย่างของเรื่องท้องผูกเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆรูปของลักษณะอุจจาระให้ดูประมาณห้าแบบอะค่ะว่าอุจจาระลักษณะเป็นยังไงเป็นกล้วยเป็นเม็ดเป็นอะไรเงี้ยเพื่อบอกสุขภาพในลักษณะของปัสสาวะเนี่ยค่ะปัสสาวะเนี่ยสามารถที่จะบอกถึงสุขภาพของเด็กได้เหมือนกันไหมคะ
อืม
ปัสสาวะก็บอกได้ค่ะ เราอาจจะไม่ได้มีชาร์ตเหมือนทางอุจจาระ
อ่า
แต่ว่า
อืม
มันก็จะช่วยบอก เอ่อ เป็น first sign อย่างหนึ่งของเด็กที่จะเป็นโรคไตหรือเปล่าค่ะ
อืม
ก็ถ้าปัสสาวะที่ปกตินะคะ ก็ลักษณะก็ควรจะมีสีเหลืองใส
อือฮึ
ไม่ขุ่น ไม่มีตะกอน แล้วก็สังเกตจากตอนที่ อ่า เขาไปฉี่ค่ะ พุ่งได้แรงเป็นสายอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เออ
ไม่ขาดตอน ไม่ต้องใช้แรงที่เบ่ง
อืม
อืม
มาก แล้วก็หลังปัสสาวะเสร็จเราไม่ควรแบบเป็นหยดๆตามมาอีกค่ะ
อื
แล้วก็นี่นอกจากลักษณะแล้วก็ยังมีเรื่องของสีปัสสาวะค่ะ
ม
อืม
ค่ะ
เช่นถ้ามีสีแดง สีสนิม อาจจะเกิดจากการมีเลือดปนหรือไตอักเสบค่ะ
อือฮึ อืม คุณหมอคะ มีคำถามหนึ่ง อันนี้อาจจะตลกหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีฟองล่ะคะ <chuckles>
เบ่งเหรอ เออใช่ใช่สงสัย
อ๋อถ้ามีฟองเยอะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโรคที่สงสัยว่ามีโปรตีนรั่วทางปัสสาวะ
อ
หรือเรียกว่าโรค
อ๋อเห
ื
เนโฟร
รอ
ม
ติก เป็นโรคของเด็กอย่างหนึ่ง
คือคือแบบเด็กผู้ชายเวลาเขาฉี่เนาะ เขายืนฉี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปกระทบน้ำอะ
อืม
แล้วบางทีฉี่เสร็จมันเป็นฟอง คือ คือมีได้ใช่เปล่าคะ?
มีได้แต่ว่าถ้ามันมีเยอะผิดปกติ ก็จริงๆต้องมาตรวจค่ะ
ต้อง
อ๋อ
ลักษณะ
เหรอ
สังเกต
ตายแล้ว
แล้วลูกขิมเบ่งไหม
คือหลังจากราดน้ำก็เออยังเป็นฟองตลอด
อุ๊ย ไม่เคยถามเขาว่าเขาเบ่งไหม เขา เขาก็
อ๋อเพราะพออาจารย์พูดอะคือลูกเวลาเวลาฉี่เด็กผู้ชายอะค่ะบางครั้งเขาจะแบบเหมือนเหมือนเบ่งอยากให้ฉี่มันออกไปแบบ
อืม
รีบเหรอคะอ๋อ
เออแบบแล้วจนต้องบอกว่าค่อยๆค่อยๆฉี่ก็ได้ไม่ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมอะค่ะมัน
น่าจะพฤติกรรมมากกว่านะคะก็ฉี่ปกติใช่ไหม
แล้วอย่างถ้าเป็นจากเขาปกเอ่อตรวจแล้วปกติค่ะแต่ถ้าไม่ปกตินี่คือคนที่ไม่ปกติแล้วเบ่งฉี่เนี่ยมันเกิดจากว่ามันอยากให้ออกแต่มันไม่ออกมันขัดอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
โอ้มีได้หลายแบบค่ะ อาจจะเกิดจากเขามีปัญหาของกระเพาะปัสสาวะหรือระบบประสาทบางคนที่เราไม่เคยตรวจ
อืม
อืม
รู้มาก่อนก็มี
อ
ค่ะ แล้วพอื
อืม
ม
มาเจอหมอก็ตรวจพบทีหลังก็มีค่ะ
อื
อืมต้องสังเกต
ม
ใช่
อืม
อือฮึ
แล้วก็อาจต้องสังเกตเรื่องการติดเชื้อด้วยค่ะ คือมันจะฉี่ถ้ามีขุ่นหรือมีตะกอนก็สงสัยติดเชื้อเนี่ยก็พามาที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
บางทีเด็กอาจจะยังไม่ได้มีไข้ค่ะ ถ้าเด็กโตบางคนก็มีแค่เป็นอาการของฉี่แล้วก็รู้สึกไม่สุดหรือว่าฉี่แล้วรู้สึกเจ็บเวลาฉี่
อือฮึ
ค่ะ
อืม
การยืนยันก็ต้องเก็บปัสสาวะไปตรวจเท่านั้นนะคะ
อืม อืม มันมีไหมคะว่า ระหว่างเด็กชายกับเด็กหญิงเนี่ย เพศไหนที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากกว่ากัน เพราะด้วยสรีระของเขาที่แตกต่างกันน่ะค่ะ
ส่วนใหญ่จะเจอในเด็กผู้หญิงค่ะ ถ้าเด็กโต เพราะเนื่องจากว่าท่อปัสสาวะเขาจะสั้นกว่า
อืม อือฮึ
ค่ะ แล้วก็ซึ่ง ถ้าเป็นคุณแม่เด็กผู้หญิงเนี่ยเราคงต้องสอนเรื่องการทำความสะอาดดีๆด้วยค่ะ
อืมอือฮึ
อืม
ก็ต้องสอนว่าเวลาทำความสะอาดเนี่ยเราต้องเช็ดจากข้างหน้าไปข้างหลัง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เอาไอ้ตรง
อา
ติดเชื้อ
สิ่งสกปรก
เอ่อสิ่งสกปรกจากตรงทวารหนักเนี่ยเข้ามา
อืม
อือฮึ
อืม
เพราะว่าเชื้อจากการติดเชื้อปัสสาวะส่วนใหญ่มันมาจากตรงตรงลำไส้ค่ะ เป็นเชื้อประมาณ
อื
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ม
เลยคือเชื้ออีโคไลที่อยู่ในลำไส้
อืม
อืม อือฮึ
อืม
อื
ค่ะ
ม
ได้ความรู้
อือ
แล้วก็
อืม
ฮึ
ตอนฝึกเด็กตั้งแต่เล็กๆเราสามารถฝึกให้เขาล้างมือหลังจากที่เรา toilet training ด้วยไปเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
อย่าง อย่างลูกชายอะค่ะ เวลาจะฉี่อะค่ะ
อะฮะ
คือด้วยความที่เขาเล่นซนน่ะ เล่นซนมือจับนั่นจับนี่ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะบอกเขาว่าก่อนที่เขาจะฉี่ให้เขาล้างมือก่อนรอบหนึ่ง เพราะบางทีมือสกปรกอะ อืมที่
อืม ๆอือฮึ
แล้วพอล่าสุดที่ติดเชื้อรา ตอนนี้คุณแม่เริ่มแบบทำ
เริ่มนอย
ต้องเอ่อ เริ่มนอย เริ่มป้ายยาตัวเองต่อ
<chuckles>
อันนี้ถูกต้องแล้วไหมคะอาจารย์ คือ อ่ะ อาจจะล้างก่อนปัสสาวะแล้วปัสสาวะเสร็จก็ล้างอีกทีนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเค
อืมอือฮึ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดในเด็กที่น้อยกว่า ห้า ปี ถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
มีติดเชื้อปัสสาวะ ส่วนใหญ่ถ้ามาเจอทางหมอไตก็จะต้องส่งตรวจอุลตราซาวด์ทุกรายค่ะ เพื่อประเมินว่าจริงๆเขามีเรื่องโครงสร้างไตผิดปกติหรือเปล่าด้วยค่ะ
อืม
อืมอือฮึ
อ๋อไม่ใช่แค่เรื่องของพฤติกรรมอย่างเดียวอืม
คืออาจจะไม่ใช่เรื่องพฤติกรรมอย่างเดียวก็ได้
อือฮึค่ะ
เพราะว่าเขาก็มีการศึกษามาแล้วว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเด็กที่ติดเชื้อปัสสาวะในอายุน้อยเนี่ยก็สัมพันธ์กับมีเรื่องโครงสร้างผิดปกติหรือว่ามีเรื่องปัสสาวะไหลย้อนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องเป็นการตรวจพิเศษอีกทีนึง
อืม
อันนี้คุณแม่เป็นผู้หญิง หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยแบบเรานะว่า พอเรามีลูกชายแล้วอะ เราไม่เคยมีสรีระเหมือนเขาอะ ระหว่างเด็กที่ขลิบกับไม่ขลิบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ากำลังจะถามอันนี้เลย
เออเวลาเขาฉี่เนี่ยมัน มันเหมือนกันไหม มัน มันต้องทำอะไรเหมือนกันไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าไม่เหมือนจากที่ของขิมบ้านขิมลูกขลิบไหมคะ
ขลิบค่ะขลิบทั้งคู่เลย
อ่านี่ก็ขลิบโอเค เราก็เห็นแต่ คือพอเด็กขลิบเราจะเข้าใจแล้วว่า อ๋อ วิธีทำความสะอาด วิธีดูแลมันเป็นยังไง แล้วถ้าเด็กที่ไม่ขลิบเขาต้อง
อืม
ดูแลอีกแบบนึงไหมคะอาจารย์
อืม ขอโทษหมอถามนิดนึงที่คลิปนี้เพราะว่าทางคุณพ่อคุณ
อ๋อไม่ ทำไมถึงขลิบใช่ไหมคะอ่ะ
มี ใช่ค่ะ
ทำไมถึงขลิบคะขิม
อ๋ออุ๊ย ตายโยนนะคะ <chuckles> คืออย่างงี้ค่ะคืออย่างงี้คือตอนคือตอนที่มีลูกคนแรกเนี่ยคิดหนักมากเลยว่าควรจะขลิบหรือไม่ขลิบ
<laughs> ไม่มีประสบการณ์ลูกโตกว่า อืม แล้วที่อเมริกาเขาขลิบไหมตอนนั้น
แล้วก็ แล้วก็เสิร์ช รีเซิร์ช ค่ะ
อ่า
แล้วก็ศึกษาว่าข้อดีข้อเสียของมันคืออะไร
ค่ะ
อ่า
อืม
ทีนี้ก็คิดไปคิดมา บังเอิญน้องชายตัวเองอะขลิบ
อ่า เหมือนกันเลยอ่ะอืม
เออ เราก็เลยรู้สึกว่า <tsk> อืม นะ ถ้าไม่ขลิบเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาทีหลังจากที่ที่อ่านมา
อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจว่าขลิบ ก็เลยคนโตขลิบ พอคนโตขลิบปุ๊บ
คนที่สองก็ต้องขลิบอืม
คนเล็กก็ขลิบตามอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็รู้นะ คือพอเขาไปโรงเรียน ไม่รู้เขาไปเรียนรู้อะไรยังไง
อืม
เขาก็บอกกลับมาบอกว่า หม่ามี้ถ้าเป็นผู้ชายที่ขลิบมันจะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าไม่ขลิบมันจะเป็นยังไง
อืม
มีการทำมือประกอบท่าทางด้วยนะว่าแบบเออ
เออเพื่ออธิบาย
ว่า ว่าหน้าตาไม่ต่างกัน
เพื่อมามีไม่เคยเห็นอืม
เออไม่แบบหน้าตาไม่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนคิดว่าเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วมีน้องชายเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วพอตอนคือเห็นจากน้องชายตัวเองขลิบ เอ่อ เราคิดว่าการดูแลหรือว่าอะไรเนี่ยมัน มันง่าย แล้วก็คุยกับคนญาติที่มีลูกเราไม่ขลิบ อ่า ก็ถามว่าอันนี้ของพลอยนะคะ ถามว่าเราไม่ขลิบทำยังไง
อืม
เขาบอกถ้าไม่ขลิบวิธีดูแลต้องถกออกมา บอกว่าไม่กล้า แม่นี่แหละไม่กล้า
อ๋อ
เออ ก็เลย ตัดสินใจทำ อืม แล้วก็พอทำคน
ได้
อืม
ค่ะ
แรกก็ต้องทำคนที่สองอืม
ค่ะ
อืม อือฮึ
ถามว่าในปัจจุบันของ guideline ว่าต้องขลิบทุกรายไหมยังไม่มี
อืม
แต่ว่าเราจะต้องขลิบเมื่อไหร่ก็คือ
อือฮึ
หนึ่งคือเวลาฉี่มีภาวะฉี่ลำบาก หรือว่าฉี่แล้วแบบออก คือมันจะโป่งออกมาไม่ดีค่ะ
อืมอืม
หรือว่ามีการเรื่องของติดเชื้อปัสสาวะ อันนี้หมอจะแนะนำเลยว่าควรจะขลิบ เพราะว่าเขาก็มีการศึกษามาแล้วว่าในเด็กที่มีการขลิบปัสสาวะเนี่ยโอกาสติดเชื้อปัสสาวะน้อยกว่า
อือฮึ
อืม
อืมอือฮึ
ค่ะแต่ว่าถ้าในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่อยากจะขลิบหรือทางศาสนาอะไรเงี้ย คือสามารถขลิบได้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
อืม
ก็คือมันไม่ได้ชัดเจนจนแนะนำว่าต้องทำหรือไม่ควรทำ
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
แต่ถ้ามีการติดเชื้อปัสสาวะก็แนะนำว่าเป็นการทำจะดีกว่า
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามาทำไม่
อือฮึ
ถ้าไม่ทำตอนเกิดอย่างเงี้ยค่ะ สมมติมา มามีเรื่องของติดเชื้อปัสสาวะ แล้วมาทำตอนโตเนี่ย มันก็จะเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่กว่าตอนที่เราทำตอนที่น้องเกิดใช่ไหมคะ
จริงๆก็สามารถทำได้นะคะถ้าเด็กโตจริงๆก็อาจจะร่วมมือมากกว่าด้วย <chuckles>
จริง ๆ แล้วมันอาจจะเจ็บเท่ากันแต่ว่าจก็มีความกลัวมากขึ้นน่ะ
อืม
อืม เด็กก็มีความกลัวมากขึ้น
ใช่
อืม
พอรู้เรื่องแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
เอาล่ะค่ะ นี่เป็นปัญหาที่แล้วแต่บ้านนะคะ
<chuckles> แล้วแต่บ้านว่าจะตัดสินใจยังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
แล้วนอกจาก เอ่อ เรื่องของ เรื่องการอั้นฉี่หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ อาจารย์คิดว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของฉี่ปัสสาวะหรืออะไรที่อาจารย์อยากจะฝากเป็นข้อแนะนำให้แต่ละบ้านอีกไหมคะ ที่อาจารย์พบบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ถ้าในเรื่องของไตแล้วก็มีหลายคนถามว่าเด็กเราเป็นโรคไตกันได้ด้วยหรอนะคะ
อือฮึ
อ๋อค่ะ
จริงๆมันก็ยังมีโรคไตอีกหลายสาเหตุค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่การสังเกตของปัสสาวะก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเราที่ใกล้ตัวเรามากที่เราต้องแบบควรจะช่วยสังเกตเรื่องของบุตรหลาน
อืม
ถามว่าโรคไตอื่นๆที่พบได้ในเด็กก็เดี๋ยวก็อาจจะมีเช่นเด็กเล็กๆค่ะ ที่มาด้วยความผิดปกติทางโครงสร้างของไตแต่กำเนิด หรือว่าถ้าโตขึ้นมาหน่อยอายุมากกว่า ห้า ปีก็จะมีเป็นภาวะไตอักเสบหลังจากการติดเชื้อในลำคอหรือผิวหนัง
อืม
ค่ะ หรือว่าปัจจุบันที่คุณพ่อคุณแม่จะมองข้ามก็คือภาวะเด็กอ้วน
อือฮึ
เพราะว่าเด็กปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยพฤติกรรมการบริโภคก็จะเป็นพวกของมันของหวานชาไข่มุกอะไรเงี้ยค่ะ นอกจากเราจะเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วก็ยังทำให้เกิดความดันโลหิตสูง แล้วก็ไตเสื่อมเรื้อรังตามมาได้ด้วยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเบาหวานในเด็กเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่จะจูงมือกันตามมาคือเรื่องโรคไตในเด็กเหรอคะ
อืมน่ากลัว
ใช่ค่ะ
เบาหวานในผู้ใหญ่ก็เช่นกัน
อืม
อืม ที่มันพาไปที่ไตได้
ที่อืมอืมอืม
ที่ตาได้ที่อวัยวะอื่น
อืม
ๆได้
จริงก็หมอก็เจอหลายเคสที่เป็นความดันสูงตั้งแต่เด็กๆจากภาวะ
อืม
เด็กเด็กนี่อายุเท่าไหร่คะอาจารย์
อ้วนเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อตั้งแต่
ที่เริ่มอ้วนนะคะ
แล้วแล้วแต่เลยค่ะ
อืม
เล็ก ๆเลย
แล้วแต่
ประถม
ก็มี
พฤติกรรมเลย
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ไหมคะ?
ก็คือบางคนก็ตั้งแต่เด็กๆหนึ่งปีสองปีขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการให้อาหาร
โอ้โฮหนึ่งปีสองปีเลย อื
การดูแลของคุณ
อันนี้
ม
อันนี้คิดว่าต้องทำอีกหนึ่ง
พ่อคุณแม่
episode เรื่องแบบ
เรื่องเด็กอ้วน
อ้วน
พฤติกรรมใช่เพราะว่าเจอบ่อยมากว่าอย่าง
เลี้ยงอย่างไรไม่ให้อ้วน อย่างเงี้ยเหรอคะ?
อย่างบางทีเราเห็นลูกเพื่อนใช่ไหมคะเออเห็นเวลาเขาขึ้นในเฟซพ่อแม่ลูกไปเที่ยวอ่ะบางบ้านคือลูกลูกลูกเติบโตจริงๆจนกระทั่งเรา
อืม เติบโต
<laughs> ใช้คำว่าเติบโตก็คืออ้วนนั่นแหละเออ
ในแกน X มากกว่าแกน Y
แต่เรารู้สึกใช่แต่รู้สึกว่า
อือฮึ
มันกำลังจะมันกำลังจะเกินแบบ
อือฮึ
ความที่มันจะเป็นนอร์มปกติแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทีนี้ก็คิดว่าอย่างบางคนพอเราถามว่าเฮ้ยมันถ้าให้ลูกแบบ ทานอะไรหรือเขาก็ออกกำลังนะ แต่ว่าเขาคงทานเยอะมากจนมันเบิร์นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะ
บางคนคิดว่าพ่อแม่ส่วนหนึ่งอาจารย์เขาจะคิดว่าโอ๊ยเด็กกำลังโต
เดี๋ยวก็
ทานทานไปเถอะเดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวก็ผอม แต่ว่าคิดว่ามันไม่
อืม
ไม่น่าจะจริงทั้งหมดป่ะคะ อืม
จริงๆโรคอ้วนมีปัญหาตามมาเยอะเลยค่ะ
อือฮึ
จริงนอกจากไตเบาหวานถึงถ้าพูดน่าจะน่าจะยาวเลย
ถึง
อืม
มีทั้ง
อืม
อือฮึ
เรื่องการหายใจนอนกรนมีผลกับเรื่องข้อ
อืม ค่ะ
แล้วก็กระทบมาที่เรื่องเรื่องไตเรื่องใหญ่อีก
หรือ อ่ะ
อืม
ถูกไหมคะ แล้วการรักษาไตในเด็กนี่เขาเหมือนผู้ใหญ่ไหมคะ
เออ บางส่วนก็เหมือนแต่บางส่วนก็ไม่เหมือนค่ะ
อืม
อืมอือฮึ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความใส่ใจ
เพราะว่าเพราะว่าโรคของเด็กบางทีเราก็ไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่ทุกอย่างค่ะ
อืม
ค่ะ อืม อือฮึ
โอเค เอ่อ วันนี้นะคะ คิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะได้ความรู้ แล้วก็ได้รับสิ่งที่มีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของปัสสาวะ แล้วก็เรื่องฉี่ คืออย่ามอง อย่ามองข้ามคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
อย่าคิดว่าไม่ต้องหัดด้วยใช่ไหมคะ
อัน
เพราะจริง
ใช่ อย่าคิดว่าไม่ต้องหัดเดี๋ยวก็เป็นเอง
ๆ ต้องหัดอย่างต่อเนื่องอืม
หรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเห็นลูกแบบยืนไขว้ขากัน ก็อย่าคิดว่าเป็นท่ายืนอันใหม่ หรืออะไร ให้ลอง ให้ลองสังเกต
<chuckles> ลูกกำลังโพสต์อยู่ <chuckles>
เออ ให้ลองสังเกตว่า เอ๊ะ มันยังไงหรือเปล่า หรือว่าทำไมเวลาไปโรงเรียนเนี่ย ลองคุย คิดว่าจริงๆลองคุยกับลูกเยอะๆอะค่ะ ว่าอย่างพลอยไปก็คุยนะ ว่า เอาอยู่โรงเรียนเข้าห้องน้ำไหม เข้ากี่ครั้ง แล้วทำไมไม่เข้า อย่างที่เมื่อกี้หมอเพียวบอกว่า เออ เด็กบางคนบอกว่าไม่อยากเข้าห้องน้ำ เพราะว่ามันมี monster อ่ะ อันนี้ก็จริง
อืมอือฮึ
เขาก็จะมีจินตนาการ บางคนกลัวห้องน้ำโรงเรียน แล้วก็เก็บไว้ตั้งแต่เช้า
อือฮึ
แล้วกลับมาเข้าที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยคิดว่าเรื่องพวกนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับบ้านทุกบ้านที่กำลังเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่ โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ในเมือง แล้วก็ลูกจะต้องโตในรถ เอ่อ เหมือนที่ขิมบอกนะคะ
ค่ะ
วันนี้เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์ต้องขอขอบคุณคุณหมอเพียว แพทย์หญิงสุภัจรี จันทร์วิทัน กุมารแพทย์โรคไตและทางเดินปัสสาวะ โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชสุขุมวิทมากค่ะ ที่สละเวลามาพูดคุย แล้วก็คิดว่าได้ความรู้
อือฮึ
ที่จะนำไปคุยกันใน episode ต่อไป เช่นเด็กอ้วนหรืออะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังมาก ๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Follow หรือ Subscribe รายการของเราผ่านช่องทางที่คุณรับฟัง จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ ๆ ของเราค่ะ พบกันทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ